เปเปพี่เป็นคนเปรูโอนโอนโอนแล้วก็โอนโอนโอนเปเปเปพี่เป็นคนเปรูโอนโอนโอนแล้วก็โอนโอนโอน
นะฮะเสี่ยชัดเองก็เป็นเกษตรกรตัวอย่างนะครับที่ ทำการเกษตรมายาวนานเรื่องเรื่องกล้วยนะครับเรื่องกล้วยกล้วยวันนี้เองก็
ครับ
ทางเสี่ยเองก็มั่นใจเรื่องคุณภาพของสินค้าในโครงการก็เป็นสิ่งดีๆนะครับให้เสี่ยชัดเล่าให้ฟังนะครับ
ครับ ครับ ครับวันนี้ก็มีบำรุงดินนะครับของนาคราชคู่นะมานำเสนอ พี่น้องชาวไร่ชาวสวนของผมนะครับ
ครับ
ที่ได้ยินได้ยิน ในขณะนี้นะครับคือตัวนี้ดีมากนะฮะคือปรับปรุงดินแล้วเป็นอาหารเสริมของพืชทุกชนิดนะครับก็ที่สำคัญก็คือ ท่านที่ไม่มีทุนไม่มีเงินนะครับ อันนี้คือเรา ผ่อนจ่ายได้นะครับไม่
เป็นโครงการแบ่งจ่ายนะฮะแบ่งจ่าย
แบ่งจ่ายแบ่งจ่ายได้นะครับ
เอาไปใช้ก่อนจ่ายครึ่งหลังเก็บเกี่ยวใจครึ่งหนึ่ง
ผลใช่ ใช่ผลผลิตได้ถึงโอเคนะครับก็คุยกันตรงนี้นะครับ
ครับ ครับผม
ก็เป็นทิศทางที่ดีนะของชาวสวนชาวไร่นะครับทุกท่านของเสี่ยชัดสายเปนะครับติดต่อสอบถามรายละเอียดได้เลยจากเสี่ยชัดสายเปนะครับอันนี้คือดีมากๆเลยนะเป็น
ครับชื่อโครงการนาคราชคู่ซื้อ
เอ่อ เอ่อ
ซื้อง่าย
ง่ายจ่าย
ครับ
จ่ายสบาย
สบาย
ใช่ถูกต้องนะครับ
สินค้าถึงมือจ่ายครึ่งหลัง
จ่ายครึ่ง
ถูก
เก็บ
หลังเก็บ
ต้อง
เกี่ยว
เกี่ยว
ถูกต้อง
จ่ายครึ่ง
จ่ายครึ่ง
นะครับนะครับก็
หนึ่ง นะฮะมีแบรนด์นาคราชคู่
ครับ
มีแบรนด์ม้าคู่แล้วมีแบรนด์หมาคู่
อ่า ใช่ครับมาคู่ครับแต่
มาเป็นคู่คู่เหมือนเสี่ยชัดที่ขาดคู่ไม่ได้เนาะ
อ่าใช่ใช่
ต้องมาเป็นคู่คู่เหมือนกัน
แต่ แต่อย่าลืมย้ำนะครับนาคราชคู่อย่าช้าชอบคู่คู่นะครับ
คู่คู่
โครงการนาคราชคู่ซื้อง่ายจ่ายสบาย เปเปเปพี่เป็นคนเปรูโอนโอนโอนแล้วก็โอนโอนโอนเปเปเปพี่เป็นคนเปรูโอนโอนโอนแล้วก็โอนโอนโอน ถึงบอลอแต่พี่ก็โอนไว พอเท่าไรไอ้ก็โอนทันทีคนรูปหล่อที่หน้าตาดีดีไอ้พวกเศรษฐีอวดร่ำอวดรวยตามหน่อยคนสวยโอนไวเท่าพี่ไหมล่ะ